กรรมที่ทำให้เราได้โชคลาภไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือบางทีซื้อรางวัลก็เฉียดเฉียดไม่ถูกเอาซะเลย นั่นก็คือกรรมแย่งของรักจากคนอื่น อาจจะเป็นบุคคล อาจจะเป็นผลงาน หรืออาจจะเป็นทรัพย์สินโดยตรงเลยก็ได้ หรือกรรมที่เราอิจฉาหรือบั่นทอนกำลังใจของผู้อื่นนี่แหละ ตรงนี้เนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่มาตัดรอนความสำเร็จของพวกเรา บางทีแล้วบุญของพวกเรามันก็มีอยู่เหมือนกัน มันจะทำให้เราสำเร็จอยู่แล้ว แต่กรรมตรงนี้กรรมที่ทำให้คนอื่นเสียใจ กรรมที่อิจฉาประทุษร้ายผู้อื่น เทียบเคียงผู้อื่น หรือบางทีแล้วก็ไปใส่ร้ายผู้อื่น หรือบางทีแล้วก็ไปแย่งผลงาน แย่งของรักของคนอื่น กรรมเหล่านี้เนี่ยแหละมันมาตัดรอน ทำให้เราพรากจากความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงเราอยู่แล้วเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าเราอยากจะได้โชคได้ลาภ ได้ทำมาค้าขายอะไรก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ถูกบั่นทอน หรือบางทีแล้วเสี่ยงโชคมาก็ให้ถูกรางวัลจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่เฉียด เราก็ต้องลดทอนกรรมเหล่านี้ กรรมอิจฉา กรรมใส่ร้าย กรรมโกรธแค้น บั่นทอนทำร้ายจิตใจ ทำร้ายผู้อื่นทั้งทางกายวาจาใจ รวมไปถึงการแย่งผลงาน แย่งของรัก หรือทำเสมือน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้ให้กับตัวเองด้วยผลงานหรือความคิดจากคนอื่น นี่แหละเราหลีกเลี่ยงกรรมเหล่านี้ และต่อต่อไปถ้าเรามีบุญกุศลมากเพียงพอ ทำบุญกุศลไว้ทุกที่ทุกทาง เราจะเป็นผู้ที่มั่งคั่ง โชคดี ร่ำรวย และประสบสุขอย่างมั่นคงถาวรเอง
ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณวินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรัก และศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆ ในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ